เคลียร์ประเด็นบ้านแตก เกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆก็มีข่าวว่าคู่ของเบนซ์พรชิตากับสามีมิกบรมวุฒิเกิดบ้านแตกถึงขั้นจะหย่ากันงานนี้มีคำตอบ โดยล่าสุดเบนซ์พรชิตากับสามีมิกบรมวุฒิได้ออกมาพูดถึงประเด็นข่าวว่า จะหย่ากันในช่อง YouTube มิกเบส Channel ว่าเริ่มจากที่แม่ของเบนซ์เห็นข่าวลือที่เกิดขึ้น ก็เลยถามว่าจะหย่ากันจริงไหม ซึ่งเบนซ์บอกว่าเหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งตอบเมื่อมีคนถามก็เลยบอกให้มิกสามีพูดไปเลยว่าสรุปแล้วคือหย่าไม่หย่ายังไง แล้วยังรักกันอยู่หรือเปล่า ซึ่งทั้งคู่ก็ถึงกับบอกว่างงที่แม่เบนซ์มาถาม และตลอดเวลาที่คบกันมา ยี่สิบ ปีที่มิก บรมวุฒิเอ่ยปากว่า ไม่เคยพูดออกอากาศที่ไหนมาก่อน เป็นความรู้สึกในใจที่พูดถึงความรู้สึกว่าเคยพอไหมกับเบนซ์ ทางด้านของมิกยอมรับว่า เคย เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วพอแล้ว เพราะบอกว่าตอนนั้นเบนซ์ ให้เวลาแต่กับลูกกับครอบครัวเขาอย่างเดียวแล้ว เขาลืมเราไปเลยไงคือเราไม่เคยอยู่ในสายตาเขาเลยเออาหายใจเป็นพ่อแม่เออาหายใจเป็นลูกๆแล้ว เราไปอยู่ตรงไหนอันนั้นแหละเป็นช่วงที่น้อยใจมาก จนเคยถึงขั้นแบบว่าเคยคิดจะพูดกับเบนซ์ว่า ถ้าอย่างนั้นหนูกลับไปดูแลพ่อแม่หนูก่อนไหมแล้ว เดี๋ยวลูกหรืออะไรถ้าไม่ไหวยังไงเอาไปคนหนึ่งแล้ว ที่เหลืออยู่กับมิกก็ได้นะคือแต่ไม่อย่านะแต่ให้เวลากับเขา เพราะเขาไม่เคยเห็นหัวเราไงคือเคยคิดอย่างนั้นว่าจะพูดแต่ก็ไม่ได้พูดพูดไม่ออกไง เพราะสุดท้ายเรามานั่งจับเข่าคุยกัน มันผ่านมาได้เพราะเราคุยกัน สรุปว่าคู่เบนซ์-มิคยังรักกันดีนะจ๊ะขาเตียงยังแข็งแรงดีเหมือนเดิม